ข้อ 4 f เท่ากับ 5e ยกกำลัง 9x diff ฟังก์ชัน f ก็คือ 5 นำ e กำลัง 9x มา diff จากสูตร diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u diff u ในที่นี้ u ก็คือ 9x ดังนั้นเราจะได้ 5 diff e กำลัง 9x ได้ e กำลัง 9x แล้วนำ 9x มา diff ต่อ ได้ 5 คูณกับ e ยกกำลัง 9x diff 9x ได้ 9 เพราะฉะนั้น 5 คูณ 9 ได้ 45 คูณกับ e ยกกำลัง 9x